การยืนยันเพื่อเยียวยาจักระแต่ละคน จักระที่หนึ่ง ฉันยินดีที่จะปล่อยวางความกลัว ความกังวล และสถานการณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการเงิน การงาน ความปลอดภัย และการปกป้องของฉัน ฉันรู้ว่าฉันได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบ และทุกความต้องการของฉันได้รับการตอบสนองอย่างมากมาย จักระที่สอง ฉันปลดปล่อยความปรารถนา และความอยากอาหารทั้งหมดของฉันสำหรับแสงสว่าง ฉันปลดปล่อยความกลัว ความคิดเชิงลบใดๆ ที่ป้องกันไม่ให้ฉันรู้สึกสงบ ความสามัคคีและความสมดุล ความคิดและอารมณ์ทั้งหมดของฉันหลั่งไหลเป็นความสามัคคี ความปรารถนาทั้งหมดของฉันมีความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ จักระที่สาม ฉันยินดีที่จะปล่อยวางความกลัว และสถานการณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับอำนาจและการควบคุม ฉันยอมรับพลังของฉันอย่างเต็มที่ เป็นเรื่องที่ดีที่ฉันควบคุมอำนาจของฉัน และอนุญาตให้ตัวเองใช้พลังที่พระเจ้าประทานให้ฉัน ในการรับใช้ความรักและแสงสว่าง จักระที่สี่ จงใจปลดปล่อยความกลัว และความกังวลเกี่ยวกับการให้และการรับความรัก หัวใจของฉันเปิดกว้าง และไหลออกมาอย่างอิสระ ด้วยความรักต่อตนเองและผู้อื่น ฉันอนุญาตให้ตัวเองให้และรับความรักได้อย่างง่ายๆ จักระที่ห้า ฉันเต็มใจปลดปล่อยความกลัวและแง่ลบทั้งหมดที่ปิดกั้นฉัน จากการแสดงความจริงของฉัน ฉันรัก ฉันพูดความจริงของฉัน และฉันอนุญาตให้ตัวตนที่สูงกว่าของฉันพูดผ่านฉัน ฉันใช้คำพูดของฉันเพื่อสร้างความสวยงามในโลกใบนี้ จักระที่หก จงใจปลดปล่อยความกลัวทั้งหมดในการมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคต ฉันปลดปล่อยความกลัวทั้งหมดที่ฉันมี เพื่อที่ฉันจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่รักของแสงสว่าง มันโอเคสำหรับฉันที่จะเห็นความจริงของฉัน วิสัยทัศน์ของฉันถูกสั่งอย่างสมบูรณ์แบบ และส่องสว่างด้วยความรัก จักระที่เจ็ด ฉันอนุญาตให้แสงสว่างละลายอุปสรรคใดๆ ที่ทำให้ฉันไม่ได้รับสติปัญญาและการชี้นำของพระเจ้า ฉันปลดปล่อยความกลัวทั้งหมดในการฟังตัวตนที่สูงกว่าของฉัน พระเจ้า เทวดาและวิญญาณที่นำทาง